คือเวลาเราเข้าโรงพยาบาลทีเนี่ยโอ้โหถ้าไม่มีประกันนี่ล่มจมเหมือนกันนะล่มจม่
ค่ะ อ่วมนะ ใช
นะฮะเงินเดือนแทบจะไม่พอใช้กันเลยบางที
<chuckles> บางทีอาจจะต้องเป็นหนี้
เกินเงินเดือนอีกนะครับท่านผู้ชมอันนี้พูดถึงกรณีแอดมิดนะ
ใช่ค่ะ อา
แต่ครับท่านผู้ชมฮะท่านน่าจะได้ยินข่าวที่ตัวแทนประกันเนี่ยเขาเอาเรื่องนี้ออกมาพูดเรื่องของ co-payment จ่าย30 50 หรือ 30 70พูดง่ายๆคือประกันออก 70 ส่วนเราเนี่ยนะฮะในฐานะผู้เอาประกันจ่ายเองอีก30
ค่ะ
บาท เอ้ยขอไป
<chuckles> 30%
30% กลายเป็นบัตรทองไปซะแล้วนะฮะ
<chuckles>
70-30 นะครับ อันเนี้ย คนขายประกันเขาจะหยิบกฎของคปภ.เอามากระตุ้นยอดขายผมไม่แน่ใจว่าที่เขาเอามาพูดกันเนี่ยเพราะจุดประสงค์เรื่องการกระตุ้นยอดขายด้วยหรือไม่แต่ที่แน่ๆก็มีคนว่าเฮ้ยก็กลัวนะว่าปีหน้าถ้าต้องไปซื้อแผนของปีต่อไปเนี่ยจะโดน co-payment 70-30 สู้ซื้อปีนี้ดีกว่ายังเป็นแผนเดิมยังไม่มี
อืม
co-payment คือเรา admit เท่าไหร่ คิดเงินมา 50,000 ประกันก็จ่าย
อืม
50,000 เราไม่ต้องจ่ายเอง
ค่ะ
30% 100,000เราไม่ต้องจ่าย 30,000 ประกันออกไปเลย100,000ก็รีบซื้อกันแต่จริงๆท่านผู้ชมทราบไหม
ค่ะ ค่ะ
ข้อเท็จจริงมันเป็นยังไง
เป็นยังไงคะ?
คือไม่ได้มีผลบังคับใช้1 มกราคมอย่างที่เนี่ยเราเอาขึ้นมาให้ดูอันนี้คือความเข้าใจผิดอย่างที่บอกผมอาจจะไม่ได้ไปกล่าวล่วงตัวแทนประกันนะครับ
ค่ะ
ที่บอกว่าเอ้ยเอาประกาศฉบับเนี่ยของคปภ.เอามาขายหรือเปล่าเอามาเร่งกระตุ้นยอดขายหรือเปล่า
อื ม ค่ะ
ไม่อาจกล่าวล่วงแบบนั้นนะฮะ เพียงแต่ว่าพอไปตรวจสอบแล้วเนี่ย ระเบียบอันเนี้ย co-payment 70-30 เนี่ยมันเป็นประกาศที่มีมาตั้งแต่ปี 2564 แล้ว
อืม
ไอ้เรื่อง co-payment เนี่ยครับท่านผู้ชมถามว่าคปภ.ออกมาทำไมไม่ใช่ออกมาเพื่อที่จะไป เอารัดเอาเปรียบผู้บริโภคนะครับแต่ว่าระเบียบของคปภ.ฉบับนี้เนี่ยเขาว่ากันด้วยเรื่องคนที่เคลมประกันแบบโอเวอร์
อืม
อย่างเช่นโอ้โห ทำเบี้ยประกันสุขภาพเนี่ยปีละ 20,000 แต่เคลมไป 200,000 อย่างเงี้ย แล้วบริษัทประกันจะทำยังไงเขาก็ต้องขึ้นเบี้ยเราในปีต่อไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคปภ.เขาก็เลยออกระเบียบฉบับนี้มา
ค่ะ
ว่าถ้าบริษัทประกันจะขึ้นเนี่ยก็ต้องขึ้นแบบมีเหตุมีผล
อืม
นะฮะแล้วก็ใช้ลักษณะของ co-payment เท่ากับว่าปีหน้าไม่ใช่หมายถึงว่า
ค่ะ
จะ 70-30 กันทุกคนนะครับ
เฉพาะคนที่มีการ ใช้เบี้ย เขาเรียกอะไร ใช้ อา
overclaim แล้วบริษัทประกันภัยเนี่ยเขาจะคิดเบี้ยเพิ่มอันนี้ก็เข้าใจได้แล้วก็หยิบระเบียบของคปภ.
ค่ะ
70-30 เอามาบังคับใช้ก็มีโอกาสเป็นไปได้ในปีหน้า
ค่ะ
นะครับ